วันนี้เวลา17นาฬิกา2นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพะบรมราชินีนาถพะบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนักญาทรงวางพงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช2567รพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโ <coping> ปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษว่า วันนวมินทรามหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบชพิษที่ทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจน้อยใหญ่เพื่อบำบัดท,ทุกบำรงสุขแก่ราษฎรมาตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่26กันยายน2566กำหนดให้วันที่13ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึก ถึงพระมหาราชรัชการที่9ผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นบนที่ดินสนามะนางเลิ่งเดิมซึ่งเป็นที่ดินในพ่อปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะที่ทรงอุทิศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพื้นที่279ไร่ออกแบบภูมิสถาปัตตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ํารวมถึงเป็นพื้นที่รองรับน้ําหรือแก้มลิงแห่งใหม่มีเส้นทางเดินวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกําลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการ เวลา17นาฬิกา29นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสด็จพระราชดําเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช2567 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพาราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัดราชการที่9พระพุทธมหาราชช่อปริวัติพระพุทธรุปประจำพระชนมวานพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลพระอธฐมารามาธิบดินทรพุทธรูปประจาพระชนมวานของพระอัทิสมเด็จพระมหิตลาธทิเบตอาุญยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชาชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาราชนครินซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุรสบกมาลา จากนั้นส่งจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษและพระบาทสมเด็จพระประมินทรามหาอานันทมหิดลพระอธรรมารามาธิบดินพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาทิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราที่ว่าราชนาคารินซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปดดมหาสเวตชัติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์89รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลทันมาศ ท่งจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแทน่นพระนพพระปลมหาสวัสดตชัรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระธรรมวชิรปัญญาจ,จารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องนายกะคุณกถาหรือคุณธรรมของผู้นำจบแล้วทรงประเคนจตุป,ปัจจัยธยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตร18บแไร่พระสงฆ์ที่สวนพระพุทธ มนและถวายพระธรรมเทศนาสดับปรกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิส่งหลังทักษิโนโทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิรเรกถวายพระพรลาแล้วส่งทอดพดรารไรอีกเที่ยวละ18รูปพระสงฆ์สดับปรกรณ์จนครบสีเที่ยวแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัดราชการที่9พระพุทธมหาราชช่อป,ปริวัติ พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถประพิษและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาอนันทมหิดลพระอธฐรมารามาธิพดินพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากลยาณิพัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาคารินที่นาพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาอนันทมหิดลพระอธฐมรามาธิบดินและพระอาฐิสมเด็จพระมหิตตลาทิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่นาพระแท่นพระนพปดลมหาเสวตชัตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนานาถพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นับแต่เสด็จขึ้นครองราชเมื่อวันที่9มิถุนายนพุทธศักราช2489ทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงจัดตั้งโครงการอนเนื่องมาจากพระราชดำริด้านต่างๆกว่า4 0 0พันโครงการทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสารรักษาและต่อย,ยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรอันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรวงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบรพมหากษัตริยาที่ราชนาปราสาสพระเทศบีดรด้วย